อาสาธุ กายะวาจากิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจากิตตัง อหังวันทา นางพญาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิ สาธุสาธุ
ลูกขอย่อขันกราบไหว้นอบน้อมต่อปู่กับย่า ลูกหลาน หลานน้อยนี้เกิดใหม่ใหญ่ลุน พอลืมตาขึ้นก็ได้เห็นปู่กับย่า กะจั่งได้มาพ้ออยู่หม้องนี้ บัดนี้ลูกหลานขอถือสัตย์ถือใจความใสสะอาดศรัทธา ขอขึ้นรำถวายปู่ถวายย่า เป็นมงคลมิ่งแก่ดวงชีวิต หลานน้อยนี้มีแต่ขันห้า ธูปเทียนมาลาย่อขึ้นใส่หัว กราบไหว้แล้วขอพรให้ปู่กับย่าลงมาช่วยเจิม ช่วยถูก ช่วยแก้ ช่วยอุ้ม ช่วยชู ไปทางใดก็ให้ปู่กับย่านำทางหลานน้อยแหน่เด้อ ลูกหลานสิย่างนำฮอยปู่ฮอยย่า อยู่หม้องนี้เป็นบัลลังก์เมฆ บัลลังก์เงิน บัลลังก์ทอง หม้องเข้าไปนั้นเป็นเพชรนิลจินดาเต็มท้องพระโรง ลูกหลานมีบุญแท้ ลูกหลานมีบุญห่ม บุญตุ้มบุญโฮม กะจั่งได้มาถวายเพลงถวายรำปู่กับย่า ขอปู่กับย่านั่นลงมาให้พร ผู้เป็นลูกหลานกราบวิงวอนไหว้แล้ว พรนั้นขอให้ประเสริฐเกิดขึ้นเด้อ สาธุ
กายะวาจากิตตัง อหัง วันทา พรอันประเสริฐเกิดขึ้นยังคำเมืองบาดาล ให้มนุษย์เจ้าอยู่สมอยู่เย็น ให้มนุษย์นี่ มีเงินคำกำแก้ว บ่ให้อึดบ่ให้อยาก พรอันใด อันศักดิ์สิทธิ์ พรอันใด อันมีทรัพย์มีทองมีเงิน ก็ให้ขึ้นจากเมืองบาดาล ให้ซุ่มเป็นก้อน ให้อยู่เป็นเส้น ให้อยู่เป็นสาย ให้เหลียวเบิ่งแล้วสูงคือจังเราหงสูงขึ้นเทียมฝ่าเทียม ให้คนเบิ่งแล้วเงยหน้าขึ้น อย่าให้คนก้มหน้าเบิ่ง ให้เขาเงยหน้าขึ้นเบิ่ง
มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ เอาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา คุณพระพุทธ บูชา คุณพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์ครอง ด้วยจิตอันน้อมน้อม ด้วยจิตอันน้อมน้อม พร้อมทั้งครู ผู้มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้ ขอบุญอันส่วนนี้ จงได้มี แด่ท่านเถิด
กายะ วาจา จิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กาย วาจา จิตตัง อะหังวันทา นางพญานาคี ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเช มิ
โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห่วงหำ ทุกเศร้าคำหวนหา ลูกหลานสายนาคา หากสาธรรม ว่าเศร้าคำ จังสิเห็นดอกทองคำ จังสิเห็นน้องแก้ว อันงามแผ่ว แห่งสัมมาสาโน คำโอ้ยโอ้ยนั่นละนา มาลาน้อยย้อย จำปียอดดวงมาลาสายนาที แม่คงคา ไหลหลักมาเต้า รวมใจ ลูกหลานนาคาน้อมใจมาถวายพรชัยยอพระเกียรติขอบารมีไทยด้วยดวงใจปราบลืมกมล ด้วยฟ้า ลิขิตดลดวงจิตทรงศักดิ์ทรงศรี ปวงลูกหลานองค์นาคีนีทั้งองค์ศรีสุโธนาคา ยังยืนพันปีเนิ่นนานผ่านการพรรษารักษาธรรมประพฤติบุญญาน้อมพระสัมมากายา จิตตัง โอ้หนอนาคาธรรมแห่งอุบลคุณไทย ละปวงไทยเฮาเอ้ยขอย่อยกละคุณูปการเถิน โอ้หนอสมเติมเต็มละแต่เฮาทุกด้าน ลูกหลานนาคา น้อมบูชาศรัทธาตั้งมัน อาภิวันแก้วธรรมตั้งปวงเทิน ปวงไทยเฮานา ละปวงไทยเฮา นา น้อมจิตดวงใจมหาไทยผู้ทรงเปลืองปราศรีปทุมมาทรงองอาจมหาเทวีสายบุญนาคา นาคีเขียวแก้วแวววาวทรงเดชบุญญา รักษาธรรมสร้างศีลปัญญา ถวายสัจจาแด่องค์พุทโธ จิตเป็นนายสร้างกายเป็นบ้านพาสิทธินานดลให้สร้างบารมีล้นเพื่อส่งผลทางบุญยิ่งใหญ่ สู่นาคาธรรมเมืองแก้วบาดาลทรงชัยเข้าสู่สีอริยเมตไตรแสงอำไพ ส่องทางเลื่อย โตสมเป็นโพเงินคุณทองปกเก ทั่วเขตไทยเฮาเอ้ยสีปทุมมาก็คือดำดังกัน โอ้หนอนาคาธรรมอันเป็นนอแทนธรรม สาธุเด้อดลบันดาลให้สรันนานเนิน โอ้หนอน้อมดวงใจละสายบุญเกียรติทาน ลูกหลานเฮาเอ้ยสร้างบุญทานตราบเท่าชั่วการสิสารานตราบเท่าชั่วนานเด้อ ลูกนาคา ไทยเฮาทั้ง กายาจิตตัง
อ่าสาธุสาธุสาธุ อ่ามิตรภูที่มีชื่อเสียงไปทั้งหน้า นั่งล่ำหาชุด ต่อไปก็สิโด่งดังไปทั้งหน้าแต่ละชุดแต่ละชุด ปีนี้ก็ริต้าเป็นนางเอก ปีหน้านางเอกก็ค่อยขึ้น ต่อไปเราก็จะมีโรงเรียนสอนดนตรีสอนยังผอยพร้อม อันนี้คือความฝันฝันนั่นก็สิเป็นจริงไปเรื่อยๆ อ้าวจะเฝ้ารับเด้อบัดนี้ สาธุนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะ พุทธังประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์กายะวาจากิตังอหังวันทา นาคาธิบดีทั้งสามโลกธาตุวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจากิตังอหังวันทานางพญาคินีทั้งสามโลกธาตุวิสุทธิเทวีปูเชมิพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระเพิงพระพายพระแม่โกศพพระแม่คงคาทั้งพ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดองค์พ่อยะพ่อพญาครุฑสุบรรณ นาคนาคานาคีนาโคศาลหลักบ้านหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นพระสยามเทวาธิราชเจ้าขอบารมีญาณทุกพระองค์ที่เสด็จมาณสถานที่ตรงนี้ลูกหลานได้ถวายท่าลำของนางลำ ให้แก่ทุกพระองค์ณบัดนี้ขอทุกพระองค์ท่านโปรดแสดงฤทธิ์ แสดงบารมีให้แก่ลูกหลานที่ลำถวาย ได้มีชื่อเสียงโด่งดังถ้าเป็นแม่ค้าก็ขอให้มีเงินมีทองก่ายกองถ้าเป็นนักการเมืองก็ขอให้ได้เป็นนายก ถ้าเป็น <coughs> ผู้มียศมีตำแหน่งขอให้ได้เลื่อนทุกปีทุกปีขอบารมีของพ่อปู่และแม่ย่าช่วยคุ้มครองเหล่าเทวาทุกพระองค์ทั้งสามโลกธาตุณบัดนี้ลูกหลานจะขอนำญาติธรรม ที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่มาถวายเครื่องราชบรรณาธิการแก่พ่อปู่และแม่ย่าลำถวายหนึ่งผลงานเพลงขอเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองณบัดนี้ขอพ่อปู่แม่ย่าทรงรับฟังรับชมณบัดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุ อ้าวเปิดเพลง พ่อปู่จะโทรเพลงเร็ว มา เดินทางไป ชลบุรีลุกขึ้นแมว อ้าวญาติธรรมเราทุกคนรำถวายแล้วเราจะได้ลาเครื่องไหว้
กายวาจา
มาอบตนนท่านลุกขึ้น
วันทา นา
ยายปาดมาลำเทียมาพยิเปียมาแม่
สุโธ
รับโรตี
สุทิเทวาปูเชมิ
มาโบมาจะได้ขายชิมดีๆมาปลาไอ้ผู้ดองลูกนั่งลำห้องมาวันนี้มา ลำถวายพัน
สองก่อน น้องยืนไป
คนเบิงทั่วโลกเด้อมานี่ผู้ใดลำงาม
ล้อมหัวใจ
เพิ่นย่องว่านั่งลำงาม ลำงามเบ้อสุคน
ย่อมือขอแก้วแก่นไทย พนมไหว้ยอดยาน ขอพระบารมีทาน ให้นำส่งดอกน้ำชัย
อ่า ณตรงนี้กับบ้านเลขที่
สีสุโธ
หนึ่ง แปดแปดหมู่หกตำบลวันวาอำเภอเมือง
อ่อนสมไฟ
จังหวัดขอนแก่น
ดอกเขามือ
ได้ทำพิธีบวงสรวงถวายเครื่องราชบรรณาธิการ
บาดทุกเลือพอนำคม
แก่องค์เทพไทยเทวา
บาดทุกหลา
ขอให้ลูกหลานมื้อนี้
ยพอปาน
มีแต่คำว่าโชคตลอดชีวิต
ทอง
มืออื่นก็ขอให้ถือเลข ให้ออกบ้านเลขที่หนึ่งแปดแปดเนาะ ข้างล่างก็ออกให้ออกสามหา ข้างบนก็ออกหนึ่งแปดแปด อ้าวมาลูกมาเอาเจ้าของเฮียนมาล่ำข้างหน้าดินี่ อ้าวมามา มาข้างหน้าป้ามาแม่ป้า อ้าว ให้ล่ำถวายวันนี้มืออื่นได้ถือสองตัวเด้อ เลขล่างให้ออกสามหาเลขบนให้ออกหนึ่งแปดแปด
โอ้ยนอทานนอทานมาฟังก่อนทั้งต้องตั้งสิอยากยังขอพรสองก่อนย่อวันท่ากับบูซาองค์ไทยสมใจโอมาโนในซอยซืนสมใจโอมาโนในซอยซืนจังว่าพื้นพันลาบันดาลให้สมเย็นพอเลี้ยวเป็นละวันน้ำสมสีบารมีพอปกเดียบกำไทยบ้าน
ผู้ใดหยุดตบมือได้กินขนม ก็ถือ
วอนวันเว้าไทยเฮามันแก่นวอนวันเว้าละไทยเฮามันแก่นสิแสนสุขลื่นล้นบัดยามไหวนบก่อน บูชาองค์ปู่ศรีสุโธโอละนอขอพรให้มั่งมีทวีทอง ถูกถอนลำเค็นดังเป็นบอกเคยเฮือน
ไหวคู่ปีนี้นี่
มาขอพร
หัดล่ำมาเด้อไหวคู่ปีนี้
ชัยทุกข้าบอกเคยเศร้ามองปู่ศรีสุโธ ประทานโชคชัยดังบอกบารมีกองทั่วห้องล้ม
อ้าว
โล
เดินมาข้างหน้าอีกจังน้อย เดินมาข้างหน้าอีกจังน้อย
ในแผ่นลาขอสมมาปู่ศรีสุโธผู้หูผู้เพียรตั้งแก่นธรรมเป็นหลักธรรมพุทธศาสนาดังตำนานนาคาแม่นจานขานไว้สมมาไทยเอาใจถวายปู่สมมาไทยละเอาใจถวายปู่เพียรทำดีระลึกหูคุณบ้านแผ่นเมืองเสียงลือเรื่องละก้อง ทั่วโลกาตั้งว่าปู่นาคาศรีสุโธแต่งบุญไว้ โอ้ดวงมาลามาลัยหอมตั้งเฮียงคอ สู่คนย่อน้อมขอพรบูชา ฮักกันไว้เถิดตั้งมั่นในธรรมา บารมีปู่ศรีสุโธช่วยค้ำ ช่วยค้ำให้เลิศล้ำนำใจอาหังไว้วันข้าน้อมส่งขอประสงค์ยังใดจังขอไทยผู้เฮานาคินเจ้าเสด็จเต้าโปรดสาปวงประสาหุ่มเย็นเป่าทุกเข็นอย่ามาไกล เป่าทุกเข็นอย่ามาไกล อย่ามาไกล
อันนี้นะครับน้องๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ สาขาศิลปะการแสดงนะครับ มาร่วมฟ้อนถวายปู่นะครับ ที่บ้าน นาคราชนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอเมืองนะครับ อันนี้นะครับ น่าจะชนนะครับ
อ้าว ภาพแบบนี้ หาเบิ่งยากเด้อ อ้าวแห่จักหน่อยเด้อบัดทีนี้ ปู่กับย่าแล้วมักฟ้อนมักลำ ของมักแห่ อ้าว แห่จักหน่อยเนี่ยบัดนี้ อย่ามาอย่าไปจูบกันไหลอัพออกจากกันนั่น แสดงว่าผู้นั่งอยู่นั่นบ่ถือเลขเป็นบ่มืออื่นนี่ ผู้ใดโลกให้ถือเลขเด้อ บ่ต้องเบิ่งน้ำมนต์น่ะ บ้านเลขที่หนึ่งแปดแปดก็ยังว่าอยู่ ข้างล่างสามห้าก็ยังว่าอยู่ อ่าสาธุสาธุสาธุ อ้าววันนี้เขาจะได้ล่าเครื่องไหว อ้าวญาติธรรมเฮาเป็นผู้ใส่รับปัจจัยนะที่ได้ไปร่วมบุญวัดพระอาจารย์ย่ากับวัดแม่ชีสุบรรณ อ้าวพนมพนพนมมือขึ้นเด้อ สาธุ พุทธัง ธัมมังสังฆัง ลูกขออาราธนา เหล่าเทพเทวา เทพไทย ทุกพระองค์ ที่เสด็จจากวิมานฟ้าวิมานสวรรค์ บัลลังก์เงิน บัลลังก์ทอง ที่ลงจุติณสถานที่ตรงนี้ บ้านเลขที่ หนึ่งแปดแปด หมู่หกตำบลบ้านว่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น บ้านพญานาค ขอบารมี เทพเทวา ทุกพระองค์ ลูกขอพร อันประเสริฐขอให้ลูกหลาน หลุดพ้นจากเสนียดจันไร ทั้งหลายทั้งปวงอุบัติเหตุเพศภัยขออย่าให้มีเกิดขึ้นณบัดนี้ลูกหลาน